รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมพบปะกับผมบ่าวแฟรงกี้คือเก่านะครับมื้อนี้เฮาก็ มาลงไม้นะครับ ผมไม้เก่าครับนี่แหละครับผม ทางด้านไม้เก่าครับผมอ่าได้เตรียมคันเตรียมหยัง ไว้เรียบร้อยครับผมเฮ็ดโฮมเฮ็ดหยังแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันเบิ่งครับ ผมว่าสิเป็นยังไงครับผมเช้านี้นะครับเนาะ อย่าไปเมืองเงียของเขากันเลยครับผม ครับนี่นะครับผมเงียเนาะ ยังเป็นถุงเก่าอยู่ครับตัวนี้ที่เหลือจากที่มือคลิปคลิปก่อนนะครับเนาะ คลิปก่อนครับ ก็จะเป็นทางด้านตัวเก่าครับผม ไผ่เขียว ไผ่เขียวเข้ม ไผ่เขียวเข้ม แล้วก็ทางด้านโอเมก้าครับผม โอเมก้าแล้วก็ ล่ำ แค่นี้นะครับเนาะ ครับเมาตีลงไปแล้วล้างหนึ่งครับผม เดี๋ยว มาลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ ทางเงียกับท่านที่ผสมครับผมเดี๋ยวตีเงียเก้าวันครับตีเงียเก้าลุ้นก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่าเป็นยังไงครับผม โอเคครับ นั่งนี่เอาอีกแล้วพี่น้อง แต้มที่สองครับ แต้มที่สองครับผมปลากระมังเนาะพี่น้องเนาะ ปลากระมัง ใส่กำลังงามๆครับผม สงสัยตีถือฝูงครับหลังนี้ครับพี่น้อง ตีลงไปบัดใดกินบัดนั้นนะครับเนาะทั้งทั้งที่หลังอื่นเงียบครับผม <laughs> ลุ้นกันยาวๆครับผมพี่น้อง หลังอื่นเงียบครับผม เขาหลังเดียวนะครับเนาะ กินอยู่หลังเดียวเลยครับ ตีลงไปได้บ่พอข้าวกับเขาครับผม บ่ฮอดนาทีนะครับเนาะตีลงไปข้าวเดียวกับ เขาเลยครับ ลงไปถือฝูงครับผม นะครับพี่น้องมาแล้วครับ ปลานิลนะครับผม ปลานิลครับปลานิล ปลานิลเขาครับ โอ้นิดเดียวนะครับผมริมปากนะครับ ริมปาก เกือบหลุดครับผม ปลานิลใส่ งามๆครับผมใส่พอดีนะครับเนาะ ตัวนี้ โอเคครับผม ที่ได้รุ่นตัวครับปลานิลกำลังเข่าครับผม โอเคครับผม บริไทยพี่น้องเมืองนะครับเนาะจังหวะคันโกงครับเมื่อกี้นี่ โอเคครับ รุ่นกันยาวๆครับผมรุ่นกันยาวๆครับผม โอเคครับผม ฝนมาแล้วครับป่านนี้ พูดครับเราจูนพูดมาแล้วครับผม ตายตายตาย ปลากำลังสิเขาดีๆนะครับ เดี๋ยวมาเมืองปลาครับ ปลากำลังสิเขาครับ <laughs> ฝนมาครับผมฝนมาเนาะเนี่ยครับผม ปลานิลปลา กระมังหรือปลาเกนะครับเนาะ กำลังเขาได้ดีครับ มาแล้วครับนาทีนาทีถือผมอยู่หรอกมั้ง มันลิ้นมาแล้วครับนี่ครับผม ไอ้ถือฟังนี่ครับ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจะได้เมียนควางครับผม เดี๋ยวดูเมืองครับ ไอ้นี่ครับพี่น้องฝนตกครับผม ฝนตกฝนล่มนะครับเนาะ บรรยากาศข้างนอกครับผม แง่สวยพอสมควรครับผม เดี๋ยวมา ฝนมานะครับเนาะพี่น้องโอ้ยป่ากำลังเขาดีๆครับผม อาจจะบ่แห้งครับผมเพราะว่า มันไก่เฮาบ่หลายนะครับเนาะ บ่แห้งปานใดครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นครับผมตอนนี้ก็ อ่าให้ฝนกลายไปก่อนนะครับเนาะ ลมแห้งซะเหลือเกินนะครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเย็นครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับกะ ซาลงจักหน่อยนะครับเนาะ ตกไปฟังคุณหลายนะครับเนาะพี่น้อง ก็ <laughs> ลมก็ยังมีครับผมนี่ครับลมยังหลายนะครับเนาะ เมืองครับ เมืองเตี้ยนครับผมเตี้ยนห้างครับ <laughs> เตี้ยนห้างครับผม นะครับบรรยากาศครับบรรยากาศเออสุดยอดครับผม ครับ ทาง ฝนก็อยู่ฟังคุณนะครับฝนเนาะ มันก็ล้มล้มยักหน่อยครับผมบัดนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดขึ้นไว้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเบ็ดกู้เบ็ดขึ้นไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวยังตีลงใหม่ครับผมตอนแรงนะครับเนาะ นาซี อ่า เศร้าอยู่ดอกครับตอนแรงนะครับนั่นน่ะเศร้าอยู่ครับผม ครับผมพี่น้อง วันนี้ผมก็ได้เก็บเบ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าป่ามันบ่เข้าแล้วครับ เฮียก็ใกล้หมดแล้วครับผมนี่ครับ เฮียเหลือแค่นี้นะครับ มันมีหลังเดียวแล้วครับผมที่ตีหวดเนาะครับป่ามันลงเลิกแล้วนะครับเนาะ มีหลังนี่ครับตีหวดเนาะ ปลาสอยนะครับผมปลาสอยเข่าแล้วครับเดี๋ยวพาเมืองโตปลาสอยครับ ตัวปลาสอยงามงามพี่น้องเลย ดึกบัดใดก็กินบัดนั่นนะครับเนาะปลาสอยเนาะ เดี๋ยวพาเมืองโตครับ จับตัวเมืองป่าเขาก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับเห็นตัวปลาสอยปะครับ ปลาสอยตัวงามเลยที่เดียวนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวปลาสอยมาให้พี่น้องเนาะ เนี่ยครับผม โอ้ของว่าของว่า ครับผมวันนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบ็ดหลังดีก็ตีไว้ก็เงียบเลยนะครับเนาะเงียบเลยนะครับเนาะ เงียเฮาก็หมดครับผมล่างแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวอยู่จักหน่อยก็เลยสาติมเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเมืองป่านะครับ เมื่อกี้มีผิดคิ้วมาตัวนึงนะครับผมเนาะ ตอนแรกนึกว่ามันชะโดนะครับเนาะ ที่ไหนได้เป็นปลาคอนะครับ ปลาคอนะครับ กินปลาน้อยนะครับผมนี่ครับ ปลาน้อยคายออกเลือนมดนะครับเนาะ มีปลาคอผิดคิ้วมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ เสร็จละ เนี่ยครับ ปลาคอ <laughs> นึกว่าปลาโดครับวันแรกเนาะ เป็นปลาคอนะครับผิดคิ้วมาครับผม นึกว่าเป็นปลาโดใหญ่บาดแรกครับ <coughs> เอาปลาพี่น้องเมืองครับ ได้เดี๋ยวเลี้ยงครับมือนี้ ได้ต้มเลยครับผม ต้มปลาคอกับปลานิ่นนะ ผิดคิ้วมาแนวใดบ่รู้คือกันครับผมถือเบ็ด เนี่ยครับผม ปลามือนี้ครับ สุดยอดครับผมเนาะปลาเกปลาขาวสอยนะครับปลานิ่น นะครับ นี่ครับปลาคอตัวอ้วนตัวบกอ้วนเลยนะครับเนาะ ตัวบกอ้วนเลยครับโอเคครับผม สำหรับมือนี้ก็สิได้ลำล่าพาจาก อ่านาหน้านักตกปลาแล้วก็ เพื่อนๆ YouTube นะครับเนาะ มือนี้ก็บรรยากาศดีครับผมหลังฝนตกนะครับผมประมาณสี่โมงกว่านะครับเนาะ มือนี้บ่าวแฟรงกี้ก็สิ ขอลากลับนะครับผมเนาะนี่ครับผมเที่ยวเลี้ยงครับมือนี้เนาะ ประมาณ สามสี่ โลนะครับเนาะ สามสี่ โลได้ครับผมมือนี้เนาะ สำหรับมือนี้นะครับผมกะ มือนี้ไม้เหล่าหลวงนะครับผมไม้เหล่าหลวงนะครับซ้ำไม้เก่านะครับเนาะ ซ้ำไม้เก่านะครับก็ถือว่า เลี้ยวเลี้ยงคือเก่าครับผมเลี้ยวเลี้ยงคือเก่าเนาะสำหรับไม้เหล่าหลวงมือนี้ครับผม อ่ะสำหรับมือนี้ก็ขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม